ติดตามตอนใหม่ล่าสุดได้ก่อนใครที่เพจเคล็ดวิชาทำลายล้าง
ห้องสารพัด ที่ฝังไว้ในนี้จะปลอดภัยเหรอ ที่ที่อันตรายที่สุดหรือที่ที่ปลอดภัยที่สุดก็ต่อไปเลย งั้นตอนนี้พวกเราก็เป็นเศรษฐีแล้วใช่ไหม แน่นอนละสิเรากลายเป็นเศรษฐีที่รวยล้นฟ้าเหมาสาวๆมานอนกองกันได้ทั้งผิงเจียงเลยแหละ ความจริงแล้วนะพี่ข้าสงสัยมาตลอดเลย สงสัยอะไร ข้ากำลังคิดว่าเวลาที่พี่ไปหอโคมแดงพี่ต้องใช้อะไรทำน่ะ ท่อนกระดูกหรือหัวแม่โป่งอ่ะ จริงเอ้ย รู้หรือเปล่าถ้าย้ำผมด้วยคนอื่นลูกเกิดมาจะไม่มีรูตูด อีกอย่างพี่ใช่คนธรรมดาเหล่านั้นที่ไหนกัน สิ่งที่พี่ต้องการคือความรู้สึกถูกโอบอ้อมไปด้วยสิ่งนุ่มนิ่ม ความรู้สึกแบบนั้นแกเข้าใจใช่ไหมเหรอ เออมันจะเข้าใจนิดนึงแฮะ เออเข้าใจก็ดีแล้วรีบบุกเข้าเถอะแล้วพี่ยังต้องไปหาความรู้สึกนั้นนะ ได้เลยครับผม หืม ไอ้หำหมาตัวไหนมันกล้ามาลอบโจมตีข้า เออเบร กะโหลกเอกต่อกันสิบอันยังเล็กกว่ากระสอบเลย จะบังหาสวรรค์วิมานอะไรฮะ ได้ยินเสียงซอกแซกซอกแซกมาตั้งแต่เมื่อกี้นึกว่าหนูซะอีก ลีก เอเบรเอเบร พูดภาษาคนสิวะ บอกมาเดี๋ยวนี้ว่าแปลมาจากไหน ตั้งหลายกระสอบรวมกันได้เป็นหมื่นเป็นแสน เงินพวกนี้เราไปเก็บจากในภูเขาถ้าไม่เอาก็เสียเปล่าก็รับ ห้อง พูดดีนี่ไม่เอาก็เสียเปล่า ในโลกแบบนี้การพบสมบัติในภูเขาไม่ใช่เรื่องประหลาด เจ้าหมาติดตามไอ้กระดูกเวนนี่ทั้งวันปกติเป็นเด็กดีคงจะเป็นความจริง เชื่อแล้วไม่เอาก็เสียเปล่าจริงๆขอบใจพวกแกทั้งสองด้วย ที่ช่วยหาเงินเข้าบ้าน แต่จะไม่ให้พวกแกติดไว้บ้างเลยมันก็ยังไงอยู่ รับไปใช้ประหยัดหน่อยนะสร้างเรื่องให้มันน้อยๆ แล้วก็อย่าลืมซื้ออะไรให้ลูกน้องหมาของแกแทะบ้างล่ะ เกะเกะ แค่เหรียญเดียวอะ ทำไมน้อยไปไง ปั๊บแล้วก็รับ <laughs> มีเงินแล้ว happy จริงๆสำนักชิงซานตำหนักหารือ ผู้เฒ่าลู่ตัดสินใจได้หรือยัง หยางมู่และหยางเชินผู้อาวุโสจากหุบเขาเฟิงหยุนของฉันล้วนมีตบะขั้นผู้สูงสุดหากเราร่วมมือกันสมบัตินั้นย่อมไม่พ้นเงื้อมมือเรา อืม เกรงว่าฉิงซานจะไม่เหลือชีวิตทันใช้ของคงต้องขอผ่าน ฮะ เอาเป็นว่าถ้าไปก็ตาย อันตรายครั้งนี้ไม่เพียงหนักหนากว่าคราวก่อน ของที่อยู่ในสุสานก็ถูกชิงไปแล้วเช่นกัน อะไรนะ เพศภัยครั้งที่แล้วเกือบจะทำให้ยอดฝีมือของสามสำนักใหญ่ต้องสิ้นชีวิต หากครั้งนี้ยังหนักหนายิ่งกว่า ได้เข้าไปไม่อาจกลับออกมา แล้วใครล่ะจะกล้าเข้าไปชิงสมบัติก่อนนะ ฮึม แล้วบะเบง คำทำนายบ้าบออะไรคราวที่แล้วพวกทุกคนไม่ได้เตรียมตัวดีพอจึงเกิดเรื่องนอกเหนือความคาดหมาย หุบเขาฟึงหยุนขัดผู้สูงสุดอย่างมู่ ครั้งนี้กลไกในสุสานใกล้จะสิ้นสุด พวกเราผนึกกำลังกัน มีหรือจะไม่สามารถครอบครองสุสานคนตายไว้ได้ โกหกก็ให้มันแนบเนียนหน่อย ท่านจะไม่ไปก็ไม่ต้องไป อย่าต้องสร้างเรื่องสร้างความหวาดผวา หรือว่ามีจุดประสงค์อื่น เอาเถอะ ในเมื่อน้ำใจกลายเป็นขี้หมา ถ้าอย่างนั้นข้าก็ไม่มีอะไรจะพูดอีก คุณหนูหยุนที่ข้าเคยพูดไปหวังว่าท่านจะจำได้ เห็นแก่ความสัมพันธ์ของเราสองสำนัก สิ่งที่ข้าพูดได้ก็พูดไปแล้ว จะเชื่อหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับพวกท่าน เฮ้ ไม่อยากร่วมมือก็ไม่ต้องร่วม ไม่เห็นต้องแต่งเรื่องพันนั้นมาเป็นข้ออ้าง ก็โดไม่ต้องสนใจหรอกครับ ถึงตอนนั้นเราไปกันสามคนก็ได้ มีเราสองคนอยู่ของวิเศษมันจะเป็นของใครได้ ไม่ เราไม่ไปแล้ว เหรอ คำสั่งสอนจากผู้เฒ่านั้นลึกซึ้ง หากไม่ใช่เพราะลุงหลินสละตัวช่วยข้าไว้ ข้าคงกลายเป็นวิญญาณไปแล้ว ข้าจะทำผิดซ้ำซากไม่ได้ อีกครึ่งวัน พวกเขาคงบุกเข้าไปในสุสาน เราจะต้องรอดูอยู่ด้านนอก ต้องรอดู ว่าเมืองผิงเจียงนี้ซ่อนผู้ยิ่งใหญ่สถานใดเอาไว้กันแน่ ถึงขนาดทายทักดินฟ้า รู้พยานอันตราย ทำนายเพศภัยล่วงหน้า ไม่นานยอดฝีมือนับไม่ถ้วนก็รวมตัวกันไปยังจวนผู้บริสุทธิ์ เพียงหนึ่งคนขยับที่เหลือก็ขยับตาม เห็นเป็นเงาจำนวนไม่น้อย มุ่งหน้าไปยังประตูหิน เฮ้ยอย่ามาขวางทาง ฮะตายไปหนึ่งคนศัตรูก็น้อยลงหนึ่งคน เข้ามาเลย ฮ่าฮ่าของวิเศษจากพี่มาแล้ว แหวกใจร้อนเรื่องก็ใช้ทางไม่ตายเลยอ่ะ นายน้อย ไม่ต้องรีบร้อน ตี้อูเจิ้น ตี้อูชางคง หืม คนจากภูเขาเฟิงหยุนยังไม่เข้าไป น่าประหลาดใจเหลือเกิน ในสุสานอันตราย อันตรายเสียยิ่งกว่าคราวที่แล้ว หืม <laughs> อะไรกันปอแทกซะแล้วเหรอ ไอ้พวกคนไม่รู้ความข้าขอนำไปก่อนละ บังอาจพูดจา กำแหงหญิง หยุนเฉียเฉียพวกเราเป็นสำนักใหญ่สมบัติขั้นบริสุทธิ์ในนั้นเพียงหนึ่งชิ้นก็ช่วยให้เราก้าวไปอีกขั้นได้ถ้าพลังของเธอไม่พัฒนา ในไม่ช้าหากมีคนกล่าวถึงหุบเขาฟึงหยุนเกรงว่าจะกลายเป็นที่ขบขัน คุณหนูอย่ามัวยืนงงมอย่างนี้เลยเปลี่ยนใจตอนนี้จากทันนะขอรับ ด้วยพลังของพวกเราอย่างน้อยก็ต้องได้มาสักอันแน่ เงียบเถอะรออีกหน่อย คำพูดของลู่ชิงซานเชื่อถือได้จริงๆเหรอ ข้าจะเชื่อเขาเชื่อหมอดูที่ไม่เคยแม้แต่จะพบหมอดูที่ไม่รู้ว่าจริงหรือปลอม จะยอมให้หุบเขาเฟิงหยุนสูญเสียวาสนาครั้งใหญ่ไปเปล่าๆเหรอ วะ น่ะโถ่เว้ยนั่นคนของจวนซุยเสี่ยวซานกับสำนักเทียนเจี้ยน จะโดนพวกมันแยกไปแล้ว สมบัติชั้นบริสุทธิ์ต้องเป็นของพวกเรา ในเวลาแบบนี้สมบัติศักดิ์สิทธิ์สำคัญกว่านะ ใช่แต่สมบัติศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นต้องเป็นของสำนักเทียนเจี้ยน นี่ นายน้อยให้ข้าช่วย คู่ต่อสู้ของพวกท่านอยู่ทางนี้ ขนนภา ดาบสวรรค์ ขายอาคมนภามหาปรัยขายอาคมระเบิดอัศนี เคล็ดดาบเพลงดาบยงเหิงเคล็ดดาบดาบสวรรค์ธรณีสยบ อ๋อ โทษทีนะแต่พวกท่านแพ้แล้วสมบัติศักดิ์สิทธิ์เป็นของพวกเรา เฮ้ยถ้าพวกเราไม่ได้บาดเจ็บอยู่แล้วก็ โถคุณหนูท่านกำลังจะพลาดโอกาสฟ้าประทานไปแล้วนะขอรับ เห็นไหมว่าในสุสานไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยไหนล่ะอันตรายที่ท่านว่าน่ะ ถ้าพวกท่านอยากเข้าไปก็ข้ามศพข้าไปก่อน คุณหนูโดนของแน่ๆ ผู้อาวุโสทั้งสองสมบัติศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามเราไปเอาคนละอันต้องได้มาให้ครบ ได้เลย หืม เอ๊ะ เฮ้ อะ อะไรกันนี่มันเกิดอะไรขึ้น เผิงเซียงเอ้อหลีกทางออกจากสมบัติศักดิ์สิทธิ์เบื้องหน้าพวกเธอซะ เฮ้ เห็นทีสำนักเทียนเจี้ยนจะมาได้เพียงเท่านี้ โอกาสดีผู้อาวุโสทั้งสองตามข้ามาเก็บสมบัติ ปะ เผิงเซียงเอ้อนี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้กลายเป็นแบบนี้ เจ้าถามข้าแล้วข้าจะไปถามใครล่ะ ไม่ถามเจ้าและจะให้ถามผีที่ไหนเรา พวกเจ้าเข้ามาถึงก่อนนี่แบบนี้ข้ารับไม่ได้ นี่มันจงใจทำลายทิ้งชัดๆนายน้อยสงบลงก่อนแต่ที่จะมาสนใจของที่ไม่มีทางซ่อมแซม เราควรสงสัยว่าใครกันที่มีพลังมากมายถึงขั้นทำลายสมบัติชั้นบริสุทธิ์จนปลดปีขนาดนี้ เขาเข้ามาตั้งแต่ตอนไหนกัน แล้วทำลายสมบัติศักดิ์สิทธิ์ด้วยจุดประสงค์อะไร ที่นี่เดิมทีมีตำรายาวิเศษนับไม่ถ้วนแต่ตอนนี้กลายเป็นเพียงกองขี้เถ้า ฮะ เคล็ดวิชาไทกูขุนตูน เคล็ดวิชาระดับบริสุทธิ์เหลือแค่นี้ ใครมันเป็นใคร ไอ้สลัดเป็ดโรคจิตตัวไหนมันทำลายสมบัติแห่งสวรรค์จะไม่เหลือชิ้นเดียว จะเพี้ยนหรือว่าตั้งใจกวนท้าวะฮะ ฝ่าฟันอุปสรรคสารพัดสุดท้ายต้องคว้าน้ำเหลวกลับบ้านมือเปล่ากันเหรอ ฮะ <laughs> ขำจนอยากจะกิ้งที่แท้ก็มียอดฝีมือชิงเข้าไปก่อนแล้ว ยกพวกมาเป็นฝูงเบือดกันหมดเลย แต่จวนช่วยเสี่ยวซานได้ไปอยู่นี่ <laughs> จวนช่วยเสี่ยวซานได้อะไรใช่ของวิเศษชั้นบริสุทธิ์สามชิ้นนั้นหรือเปล่า ใช่ที่ไหนเล่าของสามชิ้นนั้นถูกทำลายไปแล้วกลายเป็นแค่เศษขยะ ส่วนที่ว่าตี้อู่ชางคงกับเผิงเสียงเออได้อะไรแล้วเหรอ ขี้หมาไง ขี้หมา คำพูดของลู่ชิงซานเชื่อถือได้ นั่นก็หมายความว่าคำทำนายของท่านนั้นเป็นของจริง เออ ฮะ ในสุสานมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ สัมผัสได้หรือเปล่าแรงกดดันอันน่าหวาดผวาคล้ายกับว่าอยู่เหนือมวลมนุษย์ทั้งผอง หนีแล้ว นั่นมัน โลงศพของผู้บริสุทธิ์ปลดปล่อยพลังจนแผ่นดินสะเทือน หมายความว่าดวงจิตที่ยิ่งใหญ่เบื้องหน้าของเราตอนนี้คือ ผู้บริสุทธิ์เจียงอยู่ ความหวังอยู่ที่รุ่นหลัง ทุกท่านไม่ต้องสงสัย ข้าคือเจียงอยู่ คารวะผู้บริสุทธิ์เจียงอยู่ สวรรค์ข้าได้เห็นผู้บริสุทธิ์ตัวเป็นๆในเมื่อเจียงอยู่ปรากฏตัวออกมาเองแล้วและอันตรายยิ่งยวดที่ลู่ชิงซานพูดถึงคืออะไรล่ะ จะเป็นมหันตภัยหรือฟ้าประทานพรณเวลานี้ยังคงเป็นเหมือนชมดอกไม้ท่ามกลางสายหมอกทึบ ขอไม่เสียเวลาอ้อมค้อม ข้าดับขันเมื่อครั้งหมื่นปีก่อน แต่ก่อนจะดับขันมีเรื่องหนึ่งที่ยังค้างคาใจ คือไม่มีใครสืบทอดวิชา จึงตั้งใจทิ้งสุสานนี้ไว้รอคอยวันนี้ ซึ่งเป็นหมื่นปีให้หลังเพื่อหาผู้สืบทอด นึกว่าภารกิจครั้งนี้จะล้มเหลว คิดไม่ถึงว่าจะมีจุดเปลี่ยน ผู้สืบทอดของผู้บริสุทธิ์โอ้โหนี่มันล้ำค่ายิ่งกว่าสมบัติไหนๆทั้งนั้น ขอบังอาจถาม ต้องทำอย่างไรถึงจะมีโอกาสได้เป็นผู้สืบทอดของท่าน ไม่ยาก ข้าใช้ดาบมาครึ่งชีวิต สุดท้ายได้รู้ว่าพรสวรรค์ทางดาบนั้นไม่เอาไหน ดังนั้นครึ่งชีวิตที่เหลือ ข้าจึงได้ฝึกฝนเพลงพิณอย่างทุกเข็ญ ในที่สุดก็ได้เป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยพิณ หลังจากเข้าสู่ขั้นบริสุทธิ์แล้ว ใต้หล้านี้ก็หาโน้ตเพลงที่ทำให้ข้าใจเต้นไม่ได้อีก ขอแค่มีโน้ตเพลงที่ทำให้ข้าชื่นชอบบรรเลงเป็นเพลงที่ทำให้ข้าพอใจ คนผู้นั้นก็จะได้เป็นผู้สืบทอดของข้า นะโน้ตเพลง โน้ตเพลงเนี่ยนะ ต่อให้มีโน้ตเพลง ก็ไม่แน่ว่าจะบรรเลงได้ อีกอย่าง ท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยพิณ ปัจจุบันนี้จะมีใครดีดพิณเข้าหูท่านอีก